ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยี่งอ ขอสรุปผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการและแนวทางการปฏิบัติงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยี่งอ บริหารงานโดยนางสาวรหานี อาเวกจิ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยี่งอ นโยบายที่ 1 นโยบายการศึกษาภายใต้แนวคิดเรียนดีมีความสุข โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลตะปอยอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอยี่งอ ณ สกร.ตำบลลุโบบายะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส โครงการส่งเสริมศักยภาพองค์กรนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอยี่งอ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลตะปอยอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ครูและองค์กรนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอยี่งอ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ประชุมสัญจรผู้บริหารและบุคลากรสังกัดสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดนราธิวาส ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลตะปอยอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส โครงการอบรมรู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอยี่งอ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลลุโบบายะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ประชุมมอบนโยบายการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมนราทัศน์ โรงแรมอิมพีเรียล จังหวัดนราธิวาส กิจกรรมเคารพธงชาติสำนึกคุณชาติศาสน์กษัตริย์ เพื่อสร้างจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดีและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ณ สกร.ระดับอำเภอยี่งอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยี่งอ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ